สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวมื้อนี้เราจะไป ชมเรือไฟนะครับ วันแรกนะครับของงานประเพณี ไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ จังหวัดนครพนมนะครับ โอ้ปีนี้เพิ่นจะบ่มีร้านค้านะครับอยู่ริม ถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ทุกปีนี่จะมีนะครับมีร้านค้าเต็มเลยครับอยู่แถวนี้แต่ว่าปีนี้ไม่มีนะครับ อ่าสำหรับงานไหลเรือไฟสองห้าหกเจ็ดนะครับมี สิบเอ็ดวันสิบเอ็ดคืนนะครับตั้งแต่มื้อนี้นะครับวันที่แปด ถึงสิบแปดตุลาคมนะครับ มีเรือไฟ ไหลทุกวันนะครับจะเป็นเรือไฟโชว์ อ่ามื้อละ สามสี่ ลำนี่แหละครับ อันนี้ก็ลานพญานาคนะครับ อ่าวันไหลประกวดนะครับหรือว่าวันไหลใหญ่ก็คือ อ่าวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับก็คือวันออกพรรษา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง บรรยากาศการจุดเรือไฟโชว์นะครับวันแรกนะครับเมื่อนี้น่าจะมี สามหรือสี่ลำนี่แหละครับ นี่ครับริมแม่น้ำโขงนะครับ ด้านหน้าเอากะตรง อ่าไปรษณีย์นะครับก็จะมีเป็นจุดจอดนะครับ ของเรือไฟโชว์นะครับ นี่ครับด้านหน้าเรา เริ่มเลยเด้อครับงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมปีสองห้าหกเจ็ด ก็จะมีพระธาตุจำลองนะครับพระธาตุประจำวันเกิดนะครับ นี่ครับ เข้าไปในซอยนี้ก็มีแต่ร้านขาย ของกินนะครับนี่ครับ เต็ม นี่ครับจุดจอดเรือไฟโชว์นะครับตรงนี้ แต่ละซุ้มกับซีม่วนกรุ๊ปเลยครับช่วงนี้ รถจอดเต็มเลยครับนะ อ่ะจอดตรงนี้แหละครับ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมนะครับ <coughs> นี่ครับ เรือไฟโชว์กำลังสิจุดบ้างครับเนี่ย
นครพนมที่จะเห็นเหมือนเป็นสัญญาณมือถือก็คือสัญญาณของแพทย์ทางไกลที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนมเพื่อปรึกษาแพทย์ได้ ทางออนไลน์ได้นะคะแล้วก็ความ โครงสร้างพื้นฐานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและไฟโซลาร์เซลล์ของจังหวัดนครพนมเรานะคะตอนนี้นะคะพี่ๆนรขนะคะหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้นำพาเรือขององค์การบริหารจังส่วนจังหวัดนครพนมเรือของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมที่เรารอคอย
เที่ยวนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนจังหวัดนครพนมนะครับเรียวเที่ยวในช่วงประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมประจำปี หกเจ็ด นี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับสิ่งที่ท่านได้มาชมและให้กำลังใจนี้นะครับคือบูธของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับซึ่งจะมีการไหลเรือไฟโชว์นะครับด้วยกันทั้งสิ้นสาม
เพลงนะคะก็เป็นบทเพลงหนึ่งนะคะที่มีความหมายมากๆนะคะต่อชาวจังหวัดนครพนมของเรานะคะ ฟ้อนคนเดียวรู้สึกฟินๆ
นครพนมนะครับชัดเจนอยู่แล้วส่วนด้านท้ายนะครับท้ายเรือจะเป็นสัญลักษณ์ เอฟ ที ไอ นะครับของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมของเรานะฮะ
ออกหรือยังบ่ออกโอ้ออกแล้วครับออกแล้ว
นี่คือองค์ประกอบเรือ ที่ นำสู่สายตานักท่องเที่ยวชาวจังหวัดนครพนม
นี่คือภาพเรือไฟลำแรกของปีนะครับ
แล้วก็ ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนในช่วงของประเพณีไหลเรือไฟ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นเรือไฟโชว์ของ
ออกพรรษาประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ
มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ ซึ่งด้านหน้าของเรือก็จะเป็นรูปภาพเรือสุพรรณหงส์นะครับ ตามด้วยพระปรมาภิไธยของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบสอง พรรษานะครับ ตามด้วยองค์พระธาตุพนม สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม องค์พญานาคนะครับ แล้วก็หมายเลขสิบนะครับ นะครับ ตอนนี้เรือไฟลำแรกได้ถูกชักลากออกไปที่บริเวณริม กลางลำแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้เรือไฟกำลังไหลออกไปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมเพจพี่ก๊อตอยู่ในขณะนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ สักครู่นี้เราก็รายงานสดทางเพจของนครพนมทันข่าวด้วยนะครับ
บ้านเฮาครับบ้านเฮา
ท่านบ้านนครพนมบ้านเฮานี่ครับนี่ดูได้สองเพจนะครับ เพราะมีคนติดตามเป็นแสนนะครับนี่
<laughs>
พี่ก๊อตยังยังไม่ถึงแสนนะครับ เรือไฟลำแรกของมนครพนมได้ถูกชักลากออกไปที่บริเวณกลางลำแม่น้ำโขงแล้วนะครับ
อ่าครับฟัง ฟังเสียงพี่ก๊อตพากให้เลยนะครับ
ครับผมเรือไฟลำแรกนะครับ ได้ถูกชักลากออกไปที่บริเวณกลางลำแม่น้ำโขงแล้วนะครับ เป็นเรือไฟของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ
<laughs> จวด
โอ้โหจวดจวดนะครับ วันนี้ นี่คือเรือไฟลำแรกของมหาวิทยาลัยนครพนมของจังหวัดนครพนมนะครับ อ่าสำหรับ รูปร่างนะครับของเรือไฟก็คือเป็นรูป เรือสุพรรณหงส์นะครับ นะครับแล้วมีพระนามาภิไธยของในหลวง รัชกาลที่สิบนะครับ มีชื่อมหาวิทยาลัยนครพนม นะครับ แล้วก็ เอ็น เค พี อักษรย่อนะครับ สำหรับ เอฟ ที ไอ ก็เป็นมาจากสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนมครับ เป็นผู้ให้การสนับสนุนเรือไฟนะครับ นะครับ ขณะนี้ที่ริมฝั่งโขงนครพนมนะครับ อากาศดีมากเลยครับอากาศครับ ตอนนี้ใครมาริมฝั่งโขงก็อย่าลืมเสื้อมาด้วยนะครับ เสื้อมาด้วยก็แล้วกันนะครับ
เอาน้ำเก๊กฮวยมาฝากแอดมินด้วยนะครับอ่า
เพราะว่า อ่าน้ำเป็นเก๊กฮวยว่าคอแห้งคอแห้งแล้วครับ
คอแห้งคอแห้งแล้ว
ครับผมนะครับ วันนี้ก็ทีมข่าวของเราก็มากันหลายช่องครับ YouTube ดังๆมาหมดเลยครับนี่ครับ อยู่ริมฝั่งโขงให้ดูบรรยากาศก่อนนะตอนนี้ผู้คนก็มากันเยอะเลยครับ ตอนนี้ กำลัง
ไป ครับเดี๋ยว ไปดู บรรยากาศ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ไหลเรือไฟนครพนมวันแรกนะครับ โอ้คนหลายขนาดครับ คนก็เริ่มหลายนะครับ คึกคักขนาดครับนี่น้องๆจากมอนคร ไหลเรือไฟนครพนมกามีจนถึงวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดตุลาคมนะครับมื้อนี้วันที่แปดตุลา เป็นมื้อแรกของงานนะครับ จะมีเรือไฟโชว์มา ไหลให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เบิ่งกัน ทุกมื้อนะครับมื้อละสองลำสามลำสี่ลำนะครับแล้วแต่ด้านหน้านี่ตรงไปกะ เป็นหอนาฬิกานะครับจะเป็นถนนคนเดินนะครับปิดให้ นักท่องเที่ยวมา เดินช้อปปิ้งนะครับ เลี้ยวซ้ายไปลานพญานาคนะครับ จะบ่มี ร้านค้าแล้วนะครับอยู่ตรง ถนนเส้นริมโขงนะครับ คนก็ยังบ่ค่อยอันนั้นปานใดนะครับเพราะว่าเป็นมื้อแรก ปกตินี่เข้าบ่ได้นะครับตรงนี้จะมีร้านค้าเต็มเลยครับ ตรงนี้วัดโพธิ์ศรีก็จะมี จุดเล็กน้อยนะครับ เพิ่นเอาตลาดออกแล้วก็ หม่องจอดรถก็มีหลายนะครับ อันนี้ก็วัดกลางนะครับ วัดกลาง ถัดไปก็เป็นวัดมหาธาตุ ไฮไลท์นะครับวันออกพรรษาวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจะเป็นวันไหลเรือไฟประกวด ของแต่ละ อำเภอนะครับแต่ละหน่วยงาน ก็มีสองประเภทนะครับกับประเภท ความคิดสร้างสรรค์และกับประเภทสวยงามนะครับ อันนี้วัดมหาธาตุนะครับ